คือก่อนอื่นต้องเรียนว่า ในส่วนของกระทรวงยุติธรรม เรามีกรมสอบสวนเนี่ย เป็นกรมที่ ดูแลในเรื่องที่สลับซับซ้อนหรือเรื่องที่ ในคดีอาญาแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของกฎหมาย แต่ต้องเรียนว่าคดีนี้ มี ส่วนหนึ่ง อยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่ตำรวจสอบสวนแล้วอยู่ในการพิจารณาคดีของศาล ซึ่งโดยหลักการนั้น ถ้าจะสอบสวน หรือฟื้นคดีขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะมีพระราชบัญญัติหรือฟื้นคดีอาญา ซึ่งจะต้องให้คดีเด็ดขาด นะก็ในลักษณะ ส่วน ที่อยู่ระหว่างพิจารณาของศาลเนี่ย ถ้าจะมีประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจของท่านอัยการ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นเรื่อง มีการกล่าวหา หรือมีการยืนยันตัวบุคคลใหม่ ไม่ได้อยู่ในสำนวนเลยนะไม่ได้อยู่ในสำนวนหรือมีการกล่าวหาขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็จะ มีอำนาจสอบสวนได้อันนี้เล่าโดยรวมนะฮะ ก็เรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ และเราก็ทราบว่ากระบวนการยุติธรรมซึ่งโดยหลักแล้วก็มีทั้งท่านอัยการท่านศาล เขาดำเนินการอยู่ ซึ่ง ในส่วนหนึ่งเนี่ย เท่าที่ตดับตับฟัง ก็ หน้าที่ของกรมสอบสวนขณะนี้ก็คือหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเพราะอย่างท่านมาร้องแล้วก็ถ้ามีความจำเป็นก็อาจจะตั้งเลขสืบสวนการสืบสวนหมายถึงการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานนะไม่ใช่การสอบสวนการสอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เพื่อจะฟ้องเอาผิด แต่ถ้าเราตั้งเรื่องสืบสวนแล้วพบว่า ข้อเท็จจริงแล้วมีการกระทำผิดเกิดขึ้น เราก็จะตั้งเป็นสอบสวนนะ แต่อย่างไรก็ตามในประเด็นดังกล่าวเนี่ย มันมีศาสตร์ของ คดีที่มีคนตายเนี่ยมันจะมีหลักอยู่3หลัก หลักที่1คือหลักเทคนิคในการสืบสวนสอบสวนอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับตัวผู้รวบรวมหลักฐาน หลักที่2คือหลักทางด้าน นิติ forensic เทคนิคคือการตรวจพิสูจน์ และหลักที่3คือต้องชอบด้วยกฎหมาย ในการตรวจพิสูจน์ ก็ในเคสลักษณะนี้ ถ้าดีเอสจะทำตรวจสอบเนี่ย ก็อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญ ที่ขึ้นบัญชีไว้กับศาล ซึ่งอันเนี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแพทย์นิติเวชอยู่บ้างแพทย์อยู่บ้างอันนี้มันจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบ แล้วก็เรียนว่าเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครเสียหน้าอะไรเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจ หน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนโดยรวมๆนะแต่ผมไม่รู้รายละเอียดในการประชุม
นั่นแปลว่าในมุม
แต่
เลขสืบสวน
ของประเด็นอย่างเงี้ยค่ะทางรัฐมนตรีมองว่าคดีนี้อยู่ในความสนใจของสังคมมากทางรัฐมนตรีมองยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
ก็ในหลังจากรับเรื่องผมรับเรื่องก็ส่งมาให้กรมสอบสวน ได้มีการตรวจสอบเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วประชาชนสนใจและมันมีผลกระทบ กับความเชื่อมั่น ในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับยังไง ทั้งหมดเนี่ยจะต้องให้อยู่กับพยานหลักฐานซึ่งพยานปกติก็จะมีพยานบุคคล พยานเอกสารพยานวัตถุแต่ในกฎหมายไทยเขามีพยานผู้เชี่ยวชาญนะวันนี้เราต้องอาจจะต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับ
ท่านครับ วันนี้ทีมผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนำข้อมูลหลักฐานมาเลยครับ แล้วประชาชนจะทราบไหมครับว่าภายในสิ้นเดือนนี้ DSI จะรับหรือไม่รับพอจะ
คือหลักการคือต้องทำให้รวดเร็วนะฮะก็เดี๋ยวผมยังไม่รู้รายละเอียดนะฮะเพราะเพิ่งมาจาก
ครับเข้าใจครับ
อีกงานนะฮะ
เป็นไปได้ไหมครับจะออกเลข สอบสืบสวน
สืบสวน สืบสวน
ก่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการเอาข้อมูลมานั่งดู
นับหนึ่ง
คือปกติเรามีอำนาจสืบสวนอยู่แล้วเดี๋ยวลองดู
ออกเลขให้หน่อยได้ไหมครับท่าน
มันอยู่ในระเบียบของ
ครับผม
ใน ของกรมสอบสวนแต่ว่าเขาต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงสักระยะหนึ่งแล้วก็เขาก็ต้องออกเลขสืบสวน เพราะว่า มันมีกฎหมาย วิธีการสืบสวนเพราะถ้ามันมีเลขสืบสวนเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถประสานงาน
ใช่
ได้มากขึ้นเดี๋ยวก็
เรียกได้มากขึ้น
ขอให้เจ้าหน้าที่ไปดูนะอันนี้นะครับ
กรณีถ้าจะต้องรับไว้เนี่ยค่ะก็คือต้องเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยปรากฏแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาลถูกต้องไหมคะ
หมายถึงถ้าจะสอบสวนใหม่ใช่ไหมครับครับคือถ้าหนึ่ง มีคนกระทำผิดใหม่ อันนี้ก็สอบสวนได้ถ้ามีการกล่าวหานะต้องมีการกล่าวหา
ผมเรียนท่านรัฐมนตรีครับว่า คือผมเนี่ยมีการร้องเรื่องใหม่มาพอดีท่านรัฐมนตรีอาจจะยังไม่ทราบ คือลักษณะเป็นการกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับ
อ๋อ
ทีนี้คือ ปัญหาคือ มันสามารถออกเลขสืบสวนได้
ทันที
นะครับ เพราะว่ามันเป็นการกล่าวหาคือผมร้องว่าให้สืบสวนสอบสวนนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีการทำสำนวนคดีของแตงโมนะครับ ก็คือกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับท่าน แต่ว่า
ครับ
เราไม่ได้ไประบุว่าเป็นใคร ดังนั้นเนี่ยเราจึงขอร้องให้ทางอธิบดีDSI เนี่ยรับไปเลขสืบสวนสอบสวน เพื่อให้ทาง DSI เนี่ยออกเลขสืบสวนให้พี่ยักษ์เนี่ยยกตัวอย่างนะครับพี่ยักษ์เนี่ย
อ่า
มีอำนาจในการสืบสวนในการออกหมายเรียกหรืออะไรต่างๆ ได้ เพราะว่าถ้าไม่ออกเลขสืบสวนเนี่ย
ก็ทำอะไร
มันทำอะไรไม่ได้มันไม่มีอำนาจ
ไม่ได้
อ่า ครับครับเดี๋ยวลองดูแล้วก็ทิบดีว่าได้รับปากว่าไงไหม
ไม่เกินเดือน
ก็ไม่เกินเดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ
เร็วกว่านั้นเร็วนะเดี๋ยวช่วยดูให้เดี๋ยวจะลงมาดูให้นะฮะ
ครับก่อน ตรุษจีนแล้วกันนะ
ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับครับ โอเคนะฮะ
รัฐมนตรีคะอีกข้อหนึ่งคือตอนนี้คนก็มองว่าถ้าฝั่งเนี้ยเดินทางมาถึงเรื่องการให้ยื่นสอบใหม่ค่ะมันอาจจะไปพัวพันกับบุคคลอื่นที่อาจจะมีชื่อเสียงเป็นระดับบิ๊กหรือเป็นอะไรต่างๆที่มีอำนาจมีบารมีอย่างเงี้ยค่ะในมุมนี้ท่านรัฐมนตรีมองยังไงหรือว่าเราจะดูแลข้าราชการของเรายังไง
คือหลักการสอบสวนต้องอยู่ที่พยานหลักฐานข้อเท็จจริงนะแล้วก็ในลักษณะใหม่ๆเราก็ว่าตรงไปตรงมาคือต้องกล้าหาญด้วยนะไม่มีอย่างอื่นไม่มีอคตินะครับ
ถ้ามันโยงไปถึงถูกไหม
ก็ว่าตามพยานหลักฐานให้พยานหลักฐานเป็นผู้พูดอะไรนะ
สุดท้ายให้ท่านรัฐมนตรีฝากคนทั้งประเทศที่กำลังดูอยู่เพราะว่าหลายคนก็เห็นท่านเป็นที่พึ่งสำหรับในกรณีนี้และในยุคนี้ครับ
โอเค คือ ทุกเรื่องนะฮะถ้าเรื่องความยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะถ้าประชาชน มีความโหยหาแล้วกันโหยหาความยุติธรรมซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมมันชื่อกระทรวงแล้วและหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมก็เรียนว่า ทุกเรื่องก็จะทำ จะอำนวยความยุติธรรมให้ทำตรงไปตรงมานะครับ
ได้ครับ
นะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะท่านรัฐมนตรีเดี๋ยวว่าจะแวะไปหาท่านทีหลัง
โอเคครับครับ ครับได้ครับ
นะเดี๋ยวจะไปกับพี่นัท
ขอโทษทีนะ